สวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้เข้าชิงหลายรางวัลอยู่นะ
ก็ดีใจดีใจที่แบบได้เข้าชิงหลายรางวัลเลย
ครับ
ดีใจแทนทีมงานทุกคนเนาะ
ใช่คงนั่งยิ้มกันตอนนี้แล้วก็ลุ้นไปด้วยกันแหละ
ใช่
ความรู้สึกแรกตอนที่เราแบบรู้ว่าเรามีชื่อเข้าชิง คุยกันว่ายังไงบ้าง
ก็ดีใจดีใจที่แบบ เฮ้ยมันละครเรามาไกลนะ มาไกลเกินกว่าที่เราหวัง
อืม
มันไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเป็นความรู้สึกที่มันดีใจแบบบอกไม่ถูกอะ
ใช่
แฟนๆอะเขาโหวตกันแบบหนักมาก
ทุบเรียกว่าทุบโหวตทุบโหวต
ครับ
เดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะวันนี้
ครับเดี๋ยว
ก็ไปรอลุ้นกัน
รอลุ้นกัน ในงาน
ในงาน
ครับ
ก็ แฟนมีตที่ผ่านมาฮือฮามาก
ครับ
เป็นที่ฮือฮามาก
อู้ฮ่อ
ใช่ฮือฮาเฮ้ย
ๆเป็นไงบ้าง feedback
ก็ feedback ดีมากดีใจดีใจแบบที่แฟนๆทุกคนให้การตอบรับแบบ
พี่อยากดีครับพี่ครับ
แฟนคอนของพวกเราเป็นอย่างดีมันก็มันดีใจแบบบอกไม่ถูกอ่ะมันปลื้ม
อืม ใช่คือ
มันแบบมันหายเหนื่อยเนาะ
ใช่หายเหนื่อยจริงๆพี่คือตอนแรกเราก็ตื่นเต้นกันเนาะแล้วมันรู้สึกว่ามันกดดันด้วยนะมันกดดันว่าเราจะทำออกมามันดีขนาด นั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันกดดันที่ตัวเองด้วยเพราะเราทุกคนอย่างที่พี่บอกคือ ทุกคนเสียตังค์มาดูเราอ่ะเราก็อยากทำโชว์ที่มันดีที่สุดให้เขาอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่ามันจะดีมากพอหรือยังยังไงแต่พอแบบมันจบมาแล้วแล้วทุกคนรู้สึกประทับใจกับโชว์ของพวกเราก็
เออ ใช่ ใช่ ก็พอแล้ว
มันหายเหนื่อยแล้ว
ใช่ครับ
เตรียมรอบหน้าเลยยังคะ
ก็
เอ้ย
เตรียมแล้ว
ราชมังเหมือนที่บอก ราชวังปะ
ขายบัตรด้วยนะ
ครับ
ฝากขายด้วยนะอยากจัดราชมังอ่ะ
ช่วยกันซื้อด้วยนะครับ <laughs> ถ้าจัดราชมังต้องมาดูกันนะ ไม่มีใครตอบ
<laughs> ถ้าเขาตอบก็แปลกอ่ะถ้ากล้องตอบได้
เดี๋ยวเขาก็มาคอมเมนต์ตอบ
อ๋อโอเค
นี่
แล้วแบบซีรีส์เรา
ครับ
ครับ
ฮือฮาสุดๆ
ครับผม
Law of Attraction
ครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเริ่มถ่ายปีนี้ครับแล้วก็ออนปีนี้อย่างแน่นอนยังไงก็ฝากแฟนๆทุกๆคนนะครับติดตามซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนด้วยก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทของพวกเราทั้งสองคนซึ่ง
อืม ครับ อืม
เป็นบทบาทที่ไม่มีใครคาดคิดอย่างแน่นอนบอกเลยว่าสนุกมากเข้มข้นมากเพราะว่าได้พี่หวอผู้กำกับคนเดิมจากคุณชายแล้วก็ทีมเขียนบท
เออ ครับ
คนเดิมก็เชื่อว่าเข้มข้นสนุกอย่างแน่นอน
รับรองความสนุกแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงคะเรื่องเนี้ยให้เตรียมหมอนหรือว่าต้องยังไงขมไหม
ผม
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 เตรียมน้ำตาลปี๊บ
ผมปิด
เอาความหวานมาเติม
ผม
ต้องรอดูต้องรอดูแต่ว่าดู
เธอต้องการมีมใช่ไหม
ผม
เธอต้องการมีมเธอยังไม่หยุดเอา
ยังไงนะยังไงนะ
ผม ครับ
ครับ
ที่บอกอะไรนะเตรียมน้ำตาล
อ๋อเตรียมน้ำตาลปี๊บไว้คือดูจากโปสเตอร์แล้วก็โอ้โหรู้ได้เลยว่า
หวานเหมือนน้ำตาล
โอ้โหขมปิ๊กแน่นอน
ครับ
ครับผม
ถ้าเป็นคำบอกว่าดูจากโปสเตอร์แล้วจะบอกว่าหล่อมาก
ว่าอะไรนะ
หล่อมาก
เอ้ยขอบคุณครับ
หล่อมากเฮ้ย
แฟนคลับบอกเราไม่ได้บอก
ก็ขอบคุณไงขอบคุณแฟนคลับที่ชม
ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับครับ ก็เป็น
ขอบคุณช่างหน้าช่างผมด้วยที่ทำให้เราหล่อ
เออใช่ คือวันนั้นทุกคนตั้งใจทำให้โปสเตอร์ออกมาดีมากจริง ๆ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ การ ตั้ง
ไปคิดที่บ้าน การไปคิดที่บ้าน
การประชาสัมพันธ์ว่าเราจะมีซีรีส์ใหม่ครั้งแรกด้วย
อ๋อ โอเค
เออ ทุกคนก็จะไม่ผิดหวัง เห็นโปสเตอร์ก็เห็นทุกคนแบบเออตั้งหน้าตั้งตารอก็รอดูได้เลยว่าพอซีรีส์ออกมารับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ ครับผม
แล้วน้องชายเรา
ฮะ
ฝากบอกพี่หวอกไว้ว่าจะไปด้วยเขามาเรื่องนี้เขามาไหมคะ
มาไหมก็ต้องอาจจะต้องรอติดตามครับอาจจะเป็นตัวละครลับในเรื่องนี้ก็ได้
อืม
ต่อยอดหรือว่ามัน
แต่ว่าเขาต้องมีคิวก่อนนะครับ
เขาต้องมีคิวก่อนเนาะประเด็น
ก่อนจะมาคือเขาต้องมีคิวก่อนนะครับ
งานแน่นงานแน่น
อย่างสุดท้ายแล้วแจมคุณค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แฟนคลับหน่อย
ก็ฝากผลงาน ซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเรานะครับ Law of Attraction นะครับก็จะได้ติดตามได้รับชมกันในปีนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ นอกจากซีรีส์แล้วเรายังมีแฟนมีตที่ต่างประเทศนะครับก็
ครับ จะไปประเทศไหน
ฝาก inter fan ทุกๆประเทศที่เราไปนะครับก็
อืม
ต้อนรับเรา
ครับ
อบอุ่นแล้วกันนะครับไม่รู้จะพูดอะไรมากยังไงก็หวังว่าจะได้เจอแล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับบ้านอย่างแน่นอนครับ
ครับผม ไว้เจอกันนะครับ
น้องนัทไปพูดเลย
บายครับ